บ อ่าคือมาหลายแท้มีผู้อยู่เฮือนแน่บ่ล่ะครับนี่ เขาบ่จูงง้อหนีหรอแม่ ใส่หน้าคำให้ทางไหนหน้าคำให้ ปาดปีนี้เพิ่นมาติดจ้างอีกเป็นว่าแม่ นะครับหลังจากปีกายเข้าไปตากฝนอยู่หน้าคำให้ซะดิ
เป็นสาวจนเฒ่า บ่มีไผเอาเป็นเมีย มีบ่าวหำน้อยมาเปีย มา แล้วก็ไป ทำนี่ละ ลองแล้ว
อย่างน้อยอีกมาอีกบาทอีก
สวัสดีค่ะ อาคนหลายเนาะ งานฟรี ขันงานฟรีจังสี่ละอุ้มอุ้มฮอดลูกผูกฮอดหมามากคุณตัว เออขันเจ็บปัดเบิ่งที่ล่ะ โอ้ยอยากหัวอยู่
เป็นจังไดมาจังไดก่อย่าย
เอาว่ามาจะไหนพอโคศกไข่ประกาศเนี่ย
ประกาศมาจังไดครับ
อันพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่อยู่ใส่
มาจังได
ไปเบิ้งในอยู่ทางหลังห้างข้างทางนั่นน่ะ
เป็นอย่างครับ
สามลุ่มหนึ่งมาหันเนี่ย
เอาเขาเจ้าตีกันบ่
เดี๋ยวนี้เจ้าว่าตายว่ายัง
เอาสั่งมาแท้
ข่อยกับมัดความสีเบ้าข่อยได้ยางไปมา
ไปมาจังไดครับ
เสียเสีย
โอ้ย ตกอกตกใจมาได้แท้หมากัดกัน
บักนึงกินลูกสิ้นอยู่บักสองบักนึงมาลุ่มญาติวะ
โอ้หมาญาติกัน
โอ้ยหามือไว้ใช่
ว่าเป็นบักสามารถได้บัวเตี่ย
เออ โอ้ยเป็นจังไหนเนาะพวนมาปูสาดตั้งแต่เวียนตะเวนน่ะนะ หยาดากแน่บ่เนาะ อันรถเขามาจอดไว้อยู่ในใต้ท้องรถไปแล้วก็มนไปปูผู้ละคน
ข้าเจ้าใจมักตัวได้
มากกะสิมาโคตรดอก
ญาติบ่ได้ได้เบิ้งหน้าเวทีญาติบ่ได้เบิ้งไก่
เออขันนั้นขันพ้นล้อมผ่าซ่อมสังกะสีเนี่ยที่เราอัน ส่วนหกโมงกับพ่อถูพ่อหูสารมาตะบ้าน ว่าเรากูละเป็นบ้านกูละบอกว่าแซ่บ
จังสันละตากฝนสองมือแล้วเฮาเป็นจังไดขึ้นมาหยังก่อย่ายให้ถามคักๆให้ซอหัวใจก่อนขันมาเบิ่งหมอลำให้เบิ่งด้านหน้าเวทีจะได้ขึ้นมาข้างเทิงนั่นซะได้ยังไง
เออเป็นจังไง ฮะ เอาไปเป็นแม่โยกตัว
เอาแม่ยก
เออ
ยกแนวใดครับ
เอาแม่โยกพระเอกหมอลำนี่แล้ว
บ่พระเอกใดพระเอกใดบอกได้บ่ครับ
เออ เพราะว่าตั้งแต่เพชรลำเพิ่นไปเรียนใส่ว่าไก่ว่าไก่เขานั่เบิ้งเหมือดสะดอก
บาดโถมาพระเอก
โดยเฉพาะพระเอกเต้กับพระเอกเบลนั่นน่ะ
ดี
เออผู้แซมเลียมมาหนึ่งอ่ะเป็นพระเอกเล็กเด้อ
โอ้
เห็นน้อยๆเกี้ยวเกี้ยวจังสั้นนี่ว่าอย่ามาของเล่นนั่นน่ะ
เป็นแนวใดครับ
ทอแขนผู้เดียว
แม่นอย่างละทอแขน
ขี่ที่อะไรผู้
โอ้ย ให้รอยเอ็ดแปลงสั่นแน่จะคนอยู่หรอก
นั่นล่ะผู้งามผู้ดีคืออย่างนี้พระเอกเนี่ยเมื่อนี้ข่อยมาตั้งแต่ทางอ่ะ
ได้ยังมาฝาก
โอ้ยมีหลายแนวตัว เนี่ย ข่อยอัดแนวมาให้ลูกว่าจะซักสุเพชร
โอ
สไล้ด์
เป็นห่วงลูกเต้า
สไลด์
ไปซื้อมาจากตลาดบ่เลยจังใดครับ
บ้าที่ไปสอยดาวได้ตัว
โอ้ไปสอยดาว โอ้เพนหลุนรางวัลใหญ่เนาะ
อันเต่าๆจังซี่ก็โสดเตี่ย
โอ้ย เท่าจังไหน ไม่รุ่นตัวไหนแม่
ตีว่าท่านเต่าตี
น้องตัวใหญ่น้อง
ฮะ
น้อง
น้องผู้ใด
น้องไม่ใหญ่คอย
โอ้ย อากินเสียนแล้วเนาะเป็นจังไดเนาะพี่น้องได้เงินไปเนาะเงินดิจิ ตอนน่ะเนาะ
ใส่รอผู้ใดได้ยกมือแน่ครับ เงียบซีรีเลยบ่ท่านใด
ได้วันละตี
เออเบิร์ตเตอร์เมื่อที่แรกผู้หนึ่งว่าเออดีใจน้ำ
เฟสสามอันล่อเบิ่งอีกเด้อล่ะ
เป็นจะได้น้ำเขาบ่ละย่าย
ยังว่าข่อยกับบ่ได้คือกัน
เปิดขึ้นต่อคือกันล่ะละ
เออบัดนี้เป็นอะไรผู้เสียเลขมีบ่
อ้วนน่ะแมนเบิดละสาบท
โอ้ยเสียดายหลายข่อยว่าหันนี่
เสียดายตัวไหนครับ
ได้มาฝันได้คักๆที่สนอก
บาทฟันไหนตัวไหนยาย
ฝันว่าอี ฝันว่าอีเกียกินข้าวปุ้น
ฮะ
ฝันว่าอีเกียกินข้าวปุ้น
อีเกียกินกระปุ่น
อีเกียก็เป็นซี่ข้าวปุ้นก็เป็นหก
โอ้
ตีใส่ซี่หกหกซี่บัดออกเก้าซี่ซะปอบต่ำ
จะแม่นแล้วเจ้าบ่กลับ
ว่าก็ยังว่าลืมกลับยังว่า
โอ้ยขันกลับถือเป๊ะเลย
กลับไปซื้อไม่นั่นสิ
กลับไปซื้อเก้าซี่ไงครับ
โอ้ยหากินเสียเพื่อนช่างทอว่าถึงเรียกก็ว่าเป็นหยังดอกมือ
เอา เอามาถามพี่น้องท่านพี่
ตั้งใจจะมาทุ่มพระเอกข้างๆละมือเนี่ยอันให้แม่ถามเนี่ยสิพากันล่ำย่ำได้หันแม่มัก
อยากฟังล่ำมันเถอะ
เว้าก็เว้าถอดเด้อผู้เฒ่าทางนี้ขันสิมักเบิ้งเต้นโซ่มักเบิ้งเต้นนี่แม่ไปเบิ้งกบเต้นอยู่ในของบ่ดีติลูก
โอ้ยมันก็คนละเต้นดอกเนาะ
แม่นบ่ค่ะ
พูดจับมือเนี่ยละว่า
เออโอ้ยเอาเงินมาให้จักติมนะวะ
เอา นั่นน่ะจกแล้วจกแล้วจกแล้วนั่นน่ะแม่นอีดีตัวน่ะโอ้
อันว่าละตัวเขาสิได้ตัว
ยนั่นน่ะแม่นอีดีฮะ
นี่โอ้ก็สิแม่นเตรียมงานเมียน้อยอันเมียผู้ใหญ่บ้านเนาะนี่เนาะแม่นบ่ อยู่ใส่เมียผู้ใหญ่บ้านอยู่ไส
โอ้
เอาประกาศหาผู้ใดก็คือยังมีแต่แต่จุ่มเดียวแท้ นี่ โอ้เสียนใหญ่ที่นี่เนาะ บ้านไหนเนี่ย บ้าน โอ้ยอย่าบอกเทละคนนะกวนตลาดสด สวนกันอยู่
เอา
เออ รับเลี้ยงไหนก็หมดนี่
เรื่องไหนขจีโบสู้ฟังเดี๋ยวนี้ล่ะ
เอาเอาเอา
เอาละพี่น้องเอ้ยรายการโชว์จบแล้ว
เอาฟังรับมาดิพี่น้อง
มาฟังล่ำซ้ำเติม บ่อยมันลาซา ดำเนินเรื่องต่อนิทานหมอลำยอดเด็ดเพชรลำเพิ่นนำเสนอลำเรื่องต่อก่อนทำนองลำเพิ่นได้เรื่อง ปากบูทอง ฉากแรกนำผ้ามิรักแฟนเพลงพี่น้องไปพบกับนางปลาบูทอง ผู้บอก เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ฟอดพี่น้องฟอด
โอ้ลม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 
เอาฟอดได้ฟอด
โอ้ลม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 เปิดพัดลมใส่หีแม่เฒ่าแม่เฒ่าบอกว่าเย็นดีเปิดอีกทีเย็นหีจ่อยจ่อย
ไปสากโลกยังสั่นละหมอลำข่อย เอาเส้นฟังล่ำซะแล้วล่ะ
พ่อแม่เอ้ พ่อแม่เอ้ยภารกิจบ่ขาดของ ฟังเอาเนี่ยป่าบูทองนิทานเยี่ยมแต่ปางเก่า เหตุลำเพลินสิลำเราจะหาสันเอาแต่บอลเข็ม คือกินน้ำที่บ่อจางขอบคุณค่ะบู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  ตามนิทานบลบล่างหรือเติมแต่งไปทั้งเสริม ตามที่เดิมประเพณี ให้ซอยเชียร์ในเรือทาน นา
โอ้ยสะออนมองลง
แม่นหยังอย่ามาหันหน้า
ล่ำละเนาะ
มันคือยังโตดตูดปูดแท้
เจือบ่ได้หัวตะทองมาบังแรง
อันแม่นหยังก่อนดีลูก
ป่าบูทองจ้า
มึงปูสาดแค่หยังเนี่ย
เอาคอยกับสีน้อยลงหนีเด้
เอามึงคือบ่นอนลงในน้ำโลด
เอามากับเปลี่ยนสูตรคอยละเนาะ
นี่เอาหัน ปลาบูท้องวะตี
เออ
ปลาปลาบูท้องอย่างนั้นมันคือปลาปลากระเป้าแท้ บางอย่างนึงกูว่ามันปลาดุกก้นเชียนป่ะเนี่ย
เป็นแฝดกันโอ้ยข่อยร้อยน้ำกันเด้อ
อุ้ย ปลาดุก วัน ตีขาใช่แล้วมันวันปิ้งโคกก่อนเนี่ย โอ้ยเนาะ
จะเป็นท่วงจีลิกจอกหลอกแม่เจ้าภาพก็ได้
คอยเบิ่งไปย่าจะเฝ้าตี ให้จะเฝ้าตีตีจะเฝ้าคอยเบิ่งซะก่อน
มือสิบนิ้ว มือสิบนิ้วขอกราบสวัสดีไปยังมีทีแกน
ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ใส่มือสิบนิ้ว
ฮะ นี่เด็
เอา
เอาถ่วงคัก
มือ มือจีเนี่ย
มือละเนาะเนี่ย
ปาดว่ามันขาโกบด้วยสิ
ขากบเนี่ยมันสิมันใหญ่ป่านนี้
ขันกูไปวันก้นพ่อนี่กูซับเสียมเสียมซับตายเลยวัน
หนีเลยมาทวงเขาสิล่ำเพราะนั้นมาอยากฟังล่ำมาทวงจีลิกจอกหลอก
ระวังเด้อหมอลำอันตรายอยู่ได้ย่า
เอาละ
ขอกราบสวัสดีไปยังมีที่แกนแฟนที่รอรับฟังทั้งหลายซา
เออ
โตของฉันในน้ำวิลาว่าป่าบูทอง
เออ
ได้อาศัยอยู่ในลำคลองแห่งนี้กับมาเป็นเวลาหลายปี หากินขี้กินผักบุ้งอยู่น้ำคลองแห่งนี้ล่ะพี่น้อง มีลูกน้ำกันกับยูผู้หนึ่งซื้อเอื้อย ศาสตร์ก่อนน่ะฉันเกิดเป็นต้นบักเขือ อันนั้นอีแม่เลี้ยงอีเอื้อยน่ะกับมาต่อยไปต้มซุปเบิร์ด บ่ย่างหอดใน เกิดสนิทได้ไปเป็นป่าบูทอง ทุกเมื่อเชื่อว่าน่ะลูกเอื้อยเสียเสียวเขามาเกลือแม่อยู่บ่ได้ขาด
อืม
เอาเถอะมื้อนี้กับเซตสวยแล้วที่นอนร้อยข้อถ่าลูกอยู่นี่สากอน
ปลาบูทอง
สงสารแต่แม่ปลาบู มาอาศัยอยู่ในฝั่ง คงคา
ใส่เนาะย่าได้ยินแต่เสียง
ส่วนเอี้ยเป็นลูกกำพ ต้องมาลอนเล เมลอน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 เลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย
เอาคือออกยากแต่ละ
ใส่ละลูก
ผู้ใดล่ะ
ดิฉันน้ำมาเอียย มื่อนี้สวยเป็นเรื่องง่ายแล้ว สิมาเกียเขาเอียเกียเขาแม่ แม่ไปอยู่ใส่เนาะ
ใส่ละยายได้ยินแต่เสียง
คนอยู่ใส่
คือออกยากแท้เอื่อยๆนี่
มื่อนี้ได้ปนได้แก้ว
ฮะ
สิเอามา